มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ถิ่นนี้ คุณค่ามีมาตรฐานการศึกษา คุณธรรมนำชีวิต
สวัสดีค่ะ ดิฉันกลุ่มที่สามวันนี้จะมาแนะนำมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์และจะพาไปชมคณะตึกคณะในมหาวิทยาลัยไปชมกันเลยค่ะ
สากล วิไลในอีสาน ใต้ร่มเงาอินทนิลถิ่นสำราญ สุรินทร์คือบ้านเราชาวมหาลัย พ่อหลวงท่านประทานนามราชภัฏ
นี่คือตึกสามแปดตึกคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ไปดูข้างในกันเลยค่ะ
มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
ต้องเปรื่องปราดเข้มแข็งอดทน สร้างความดีมีคุณธรรมนำชุมชน เราทุกคนใจมุ่งมั่นเพื่อบ้านเมือง
มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
ต้องเก่งกาจเกรียงไกรในแผ่นดิน สีน้ำเงินล้อมรวมใจในสุรินทร์ ใจทวินราชภัฏเราเชิดชู
ขอสัญญาเป็นคนดีในแผ่นดิน
ครับและนี่ก็คืออาคาร สี่สิบเอ็ด ตึกคณะครุศาสตร์ ซึ่งประกอบไปด้วย หก สาขาวิชาดังนี้นะครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ถิ่นนี้ คุณค่ามีมาตรฐานการศึกษา คุณธรรมนำชีวิตจิตวิญญาณเสริมคุณค่าเสริมปัญญาวิชาการ ม่วงเขียวเด่นเป็นสง่ากาลงฝน สืบสากลพลวิไลในอีสาน
เราชาวมหาลัย
อาคาร สามสิบหก อาคารเทคโนโลยีอุตสาหกรรมไปดูกันเลยค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ถิ่นนี้ คุณค่ามีมาตรฐานการศึกษา คุณธรรมนำชีวิตจิตวิญญาณเสริมคุณค่าเสริมปัญญาวิชาการ ม่วงเขียวเด่นเป็นสง่ากาลมฝน สืบสากลพลวิไลในอีสาน
ใต้ร่มเงาอินทนิลถิ่นสำราญ สุรินทร์คือบ้านเราชาวมหาลัย
พ่อหลวงท่านประทานนามราชภัฏ
ตึก ยี่สิบเก้า ตึกคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ส่งเสริมกิจลิขิตงานทานน้ำใจ อีสานใต้สุรินทร์ชื่อคือบ้านเรา อินทนิลสุรินทร์นี้มีมนต์ขลัง
ค่ะ และนี่คือตึกคณะวิทยาการจัดการค่ะ
เป็นความหวังเป็นพลังไม่อับเฉา
เมืองสวรรค์วิมานดินถิ่นของเรา คือร่มเงาเราประเทืองเมืองสุรินทร์
งานวิจัยมาตรฐานการศึกษา ศักดิ์สง่าอุดมการณ์งานท้องถิ่น วิสัยทัศน์ภูมิปัญญาข้าระบิน อินทนิลสุรินทร์นี้ที่รื่นรม
ค่ะ และนี่คือคณะเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตรค่ะ และนี่คือแปลงสาธิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ
อินทนิลสุรินทร์นี้มีมนต์ขลัง เป็นความหวังเป็นพลังไม่อับเฉา
เมืองสวรรค์วิมานดินถิ่นของเรา คือร่มเงาเราประเทืองเมืองสุรินทร์
งานวิจัยมาตรฐานการศึกษา
และนี่คือศูนย์อนามัยและสุขาภิบาลของมหาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ ค่ะ และนี่คือห้องสมุดของมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ถิ่นนี้ คุณค่ามีมาตรฐานการศึกษา คุณธรรมนำชีวิต